เอาอีกเอาอีก
สวัสดีครับนี่ตอนตอนครับพี่น้อง
มีผู้สิชิม
เอาหันมาทายนี่
อันนี้เป็นการ
ไปนั่น
ครับ
บอกง่ายดิ มันเห็นคนละสูตรเขาบอกงูว่ะ
อันนี้ต้มเป็ดครับต้มเป็ด
เขาบอกว่า
อันนี้เป็นการ
งูนี่มันร้อยเหรียญ
อ้อมเป็ดครับอ้อมเป็ด เพราะว่าเนื้อเป็ดสุกแต่ว่า
สูตรเขาเองมันสิเป็น
เลือดเป็ดนี่ครับพี่น้อง
แกนแม่ มันไม่เป็น งูเป็น
เขาจะว่าเป็นยาสร้างครับพี่น้อง
ผู้เลียดนะมูนี่
เป็นยาสร้าง
กันอีกโอ้
บ่ได้ดีกว่ามันเป็น
เอาหัวลงอีก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ พอเหรียญมันใช้น้ำหรอก
เอาพี่กัน
เนี่ยเอาไหมกินบ่สวยไหม
พี่น้องครับมานะครับตักแล้วครับตักได้สวยแล้วครับตักได้จานแล้วครับ
สุดยอดสุดยอดห่อเมียไว้
ครับผมเขาสร้าง เชียร์เขาจะว่าสุดยอดครับพี่น้อง
แต่ว่าเอาไว้นี่ก็ได้ดอก
นี่พักกับแม่ครับแม่หยำหมดโอ้พี่มันแซ่บบ่
มาเลยครับเชฟทานป่ะครับ ครับเจ้ายกโป้เหรอครับเอาไหมกัน
แต่ว่ากันซื้อมาแล้วกินหมดเด้อเรา
ความมันกิน
ยกโป้มัน
น้องเสียงกินเราก็แพง
ดอกก้อน
แม่
นะครับพี่น้อง
บ่ซื้อดอก
สวยมาใส่บ่สวยมาสวยมา
ใส่หมอนะ ใส่หมอ
ใส่หม้อไว้
ครับพี่น้องครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเอ้ยหอมกับหอมเนี่ยมันลาบเป็ดเลยครับวันนี้
บ่ได้แบ่งไว้นี่ เมื่อหรอ
มีเท่านี้บ่
เอา
แบ่งให้เฒ่าไปนั่น
นี่ครับพี่น้อง
กินไหนเรียกปอบป้าเขาครับเนี่ย
ครับนี่บ่ใช่มาทำนี่ดิสาม
เอาแบ่งแม่ไว้ให้เฒ่าทั้ง ฮะตักใส่หม้อไว้ถ้าเฒ่า
เนี่ยจังแล้ว
นั่นน่ะตักให้เฒ่า
ใส่ไป
ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออบอกใส่
อันนี้ใช่ยังนี่
ใส่ต้มตัว
หมอมาหมอมา
นี่พี่น้อง จับตรงไหนได้ด้วยชัดหน่อยพอ
หนักอยู่ที่
พอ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 เฮ็ดพอ
ใบกอก
จะสด
หมดขอขาข้าว
พี่น้องเอ้า
ยามนั้นไม่ยืนน้ำ
แต่พี่น้องว่าสัมผัสรสชาติเท่านี้เนาะคือสิม่วนครับเนาะพี่น้อง
เอาจานมันจะได้ไง
หอมต้มหอมลาบครับลาบเป็นหอมอีดี
ทำข้าวจะจำน้ำ
ผมจะเดี๋ยวเกียร์ลงนี่เนาะ
นี่ครับเชฟ ทีมงานห้อง
ห้องอะไรแม่ล่ะ
นะครับ
มันวางสิกัน
หัวมันย้ายเลย
ใช่ใช่ใช่พอพอ
อย่างนะครับสุขุมดิบมัน
เป็นหัวเป็นเดือด
มันไม่ไหนนะ
ได้ข้าวแม่จังร้อยนะข้าว
จักร้อยในเปียงขาข้าวไหม
ครับพี่น้องครับวันนี้บ่
เกิดมา
มันโอ้ยเอาไปลงกันนะมีผู้คอมเมนต์จะคนบ่เลย
ครับผม YouTube เฮานี่บ่ต้องห่วงครับคอมเมนต์หลายครับ
เอาดู
ผู้ติดตามอีก200,000แล้วครับพี่น้อง
แล้วเลยครับไอ้หัวขา
ผมอยากพี่น้องได้สัมผัสบ้านเฮานี่เนาะเห็นไหม
ทั้งเดียวกันนั่น
พวกครับครอบครัวครับพี่น้องเอ้ย
เรามาตั้งไว้หน้าพื้นนี่
ที่นี่
ตามใจมาครับตามใจมา
กินที่เขาบ่นี่
ครับตามใจมาครับตามใจมาเลย อ่ะพี่น้องครับผมขอชิมอีกคำเลย
บ่ต้องขอ
ดอกชิมรส
นะครับพี่น้อง
อันนี้แนวแก่ข้าวเลย
แต่ลำไยแต่ลำไย
พี่น้องเอา
ดังมากอย่างดีกินย้อนในลือ
โทษ
บัดเขาจับเดี๋ยวไปน้ำกันบ่ล่ะ
อ๋อขี้เขาครับวันนี้ขี้เขา
ครับ
เออเอาเลยได้ตำบัวไรแล้ววันนี้
บีไป
งาน
ดีกว่าใจพี่มันหรอก
ขนาดคอยเก็บมาหน่อยยัง
นี่ครับพี่น้องก้อยบักเขีย ลาบเป็ด ผัก
ตอบอะไร
ต้ม
บัว
ทั้งเกี๊ยวทั้งผักครับสู้ครับ
มันไม่น่ากินหลายที่ทอบบัว
พี่จังเดียวมันมีประเดี๋ยวสีอย่างเงี้ย
โอ้ตู่มันใส่
บอกเพื่อนที่ตามต่อไปเรื่อง
ครับผมนี่ครับอ้ำเป็ดครับ
มันรู้คือว่าเบียด
ครับลาบเป็ดสุก
มันใส่อยู่หนองแซง
นี่ครับต้มเป็ด
ใส่
นี่ก้อยคือขึ้นครับแหมครับพี่น้องโอ้ยน่าสู้ครับ
เอาตั้งบ่มีความ
พี่น้องมาแล้วครับพี่น้องเออผมก็อยากให้พี่น้องกินแล้วครับแซ่บไรครับแซ่บไร
ติดตามต่อไปวันนี้ฝากต่อไปวันนี้
ครับผม
อันนี้กินเก่ากันวันนี้
นี่ครับมันน้องก็คือว่าแรงครับแรงไม่ใช่ว่าสีฟ้าไว้ครับ
จ้างบอกไปว่าแล้ว
อื้อหือ
คดีเบิ้ลนี่เบิ้ลนี่พอดี
เนี่ยว่าสิให้กินให้มันก่อยตัว
นี่ครับ ผมขอ
ผมถึงวันนี้
ถึง
จากอายุโตะ
คุยเด้อมัน
อายุโนโมโตะสนับสนุนผมเด้อ
โอ้ยว่าหนู
ไทยเป็นสนุก
ไม่มาคำ
โฆษณาให้ผมไม่สนุก
จะไปปลูกอยู่นะนี่มันน้อยให้กินนี่ยังไม่ถูก
อายุโนโมโตะ
ข้าวมัน
สนับสนุนผมไม่เด้อสนุกน้องผมนี่
นี่ครับแนวแซ่บแนวนัว
แมนครับแมนครับผมจากเชฟหมูครับเชฟหมู
สั่งกินหมดนี่
นี่แหละครับติดตามผมไปเด้อครับพี่น้องเด้อ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับพี่น้อง
วันนี้ไว้ตั้งนี้กัน
มือไม่เอาตะบักไส้หน่อยไว้กินหน่อย
เอ้าพี่น้อง
บอก
ไม่บักเขียขึ้นดำไปน้ำว่ะ
นี่ครับพี่น้องคำเขาห้อง กินลงไปห้อง
ถ้ามึงถึงมันนี่
อืม
สมงบ่เนี่ย
เอาเบิร์ดละ
พี่น้อง
เดียวก็
อืม
มันแบบนี้
อืม
บ่ถึง กุ้งให้ซื้อที่กุ้งบ่ขนาดกันเนี่ย
ครับก็บอกเขีย
ก็เพียงแซ่บ
อื้อหือ ครับ ผู้ปรุง
สากต่อขาแจงนะตัวบักเขียวก็บ่หลอด ตัวบักเขียวว่าแจงย้อนนะ
ติดก็จะเกินหมู่หลายถอก มันแห้งนิดหน่อย
บ่ลม
เจียมบ่เจียมบ่
ครับเอา
ไม่
โอเค
ตอนเธอทะเลาะไม่ได้เปีย
เยี่ยมเยี่ยม
ตอนแม่ ถ้าไม่ดีว่ะ
นี่ครับพี่น้อง ลุงเขา
มาขึ้นมา
ลุงหัวเพิ่งเขาตัวนี้ไหม ข้าวแข็งนี่คือยังหำเจ้าเหรอ
ของน้องนู้น
พวกก็ไปตัดคลิปเฮ็ดดีๆ จิต
ยุ่งเลยมา
หนึ่งเงินนี่
ครับพี่น้อง ผมกำลังศึกษาครับผมเปิดช่องไม่ตั้งแต่พ่อปีครับ
อันนี้เด้อ
ใจจริงผมอยากศึกษาให้พี่น้องได้ อยากให้พี่น้องได้สัมผัสแบบ
ครับไอ้บีนี่ครับ
คนบ้านเฮาไหมครับอยากให้แบบ
ต้องเลย
คนจังหวัดไหนบ่
สัมผัสบ้านเฮาไหมครับ
คนจังหวัดไหน
แต่ผมแต่จริงครับเลี้ยงตาต่อผม
คนจังหวัดไหน
กำลังศึกษาไปเลยครับศึกษาไปเรื่อย
บ่มันสิแซ่บมันนี่มันสิแซ่บนี่
เฮ็ดแล้วเราอยู่ของ
ข้าวคั่วเลยครับข้าวคั่วเลยโอ้ย
โอ้โห
อืม
ว้าย
ไม่ใช่ว่าคนจังหวัด
กินได้ของกัน
นี่ผู้ใดกินมาแซ่บเอิ้นเราศูนย์เลย
ครับผมโอ้ฝีมือครับฝีมือน้าเป็ดสุดยอดครับสุดยอด
ไม่ฝีมือล่ะไม่ใช่มือ
พ่อแม่นตัว ระดับเชฟก็เจ้าพันครับสุดยอด ยกโป้แถมก้อยแล้วครับมื้อนี้
เจ้าของเห็ดแต่บ่แซ่บไปกินตัว
กินตัวแต่มือคันสิกระเดียนมากก็บ่ได้ล้าง
ครับพี่น้องอย่าซาเด้อเขาเจ้าว่าไปตึกปลามันทิดปลามัน อืม อื้อหือ
วันบ่อะไรปานนี้เนาะ
อื้อหือ
หวาน
นะกูมี
หวานกันกรอบ หวานไฟ
อืม
แต่ว่ากินกับลาบแซ่บ
อืม
กินแล้วมันเลี้ยงที่แบบนี้
อืม
ลองไปหั่นล่ะ
เอาเรื่องไปพร้อมไปพร้อม บอกคนติดตามต่อไป
ครับผม
นี่เขาก็มัน
เอาล่ะ
พี่น้องครับสิอาลาพาจารย์นะครับวันนี้เอา อาลาพาจารย์เด้อครับพี่น้อง
เออติดต่อไหมแม่นั่งพร้อมนั่งไม่อีก
ครับคลิปหน้าติดตามด้วยครับพี่น้อง พี่น้องก็แชร์ไปเลยครับแชร์กดอยากแชร์ครับ กด Subscribe กดแชร์กดไลค์เลยครับ ติดตามนะครับด้วยพี่น้องเออไม่เป็นไรครับ
อืม
สวัสดีครับ